อันนี้มือดีครับพี่น้องยกเสาเอาเสาลงหลุมครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ครับมาซอย เอาคำพูดนำกันครับผมครับอ่ะ
ใส่รถใส่รถ
ไปนี่เนาะ
ไปฝาที่นั่น
ฝาเนาะ จังมาอยู่บ่
บ่
บ่เอาบ่เอาไป
เพราะว่าอิ่มจนละ
ยิ้มโดนแล้ว
เออสาธุเด้อ
เออ
ไปใส่นี่ มองไม่ห้องไว้ ไปแล้วเนี่ย แบกไปซ้ำนะ
เอาลงก่อนเลยเอาลงก่อนเลย
เดี๋ยวนี้เป็น
เอาอยู่บนรวดซื้อว่า
บ่เป็นหรอว่าเอาดี มันล้มไอ้ตู้มันใหม่อยู่หรอก แต่ว่าเปลี่ยน
ว่าแล้วผม
ตัวนี้
ว่าให้เอาอยู่นี่แล้ว โดนยัน
ใส่เทียน
มันเน่า มือว่าไปเน่าโลด บักฮาลิ้นยาวๆนั่นโตซ้ำนี่ตายสอง
เออดอกไม้เอาดอกไม้
บ่มันยันบ่ได้กิน บ่มันบ่มียี่ห้อต้องการ
ไม่ว่า มียังคิดซะก่อน
เอาในเรา เอาไม่
เอายกมาเหมือนโลดพญาล้านยกมาเหมือนโลดอันนั้น
เกิดดีอยู่แต่ว่า
แนวดื่มเนี่ยเนาะไม้หมู่เพิ่น
สาธุ
แล้ว ปิดไปปิดไป
มาเพียมาเด้อ
รถเกี่ยวหรอบอกว่า รถไก่
มันจะไปเนี่ย
19
ครับผม
เอาเขาจะได้ผูกเขาก่อน
โอ้เขาว่าเขาไว้เขาไว้
มันบ่ยากเขาคนเขาผูกเขาก่อน
มันนี่
เงาคนต้น เงาปลาหนึ่ง
เอาได้น้อยเนาะเอาคนจุกุจุบงสีนี่เหรอ
บ่
บ่แม่นบ่
บ่หันแม่น
เอาผมที่กี้หางนางนี่บ่เหรอ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่บ่แม่นบ่
คักบ่ใจบ่หันแม่น
เอางาไว้แหงฟ้าที่แยงไว้ห่างทั้งเงินทั้งทองนี่เถอะเนาะ
เออ
นี่ละของคัก
ปลูกกันได้ก่อน
อยู่บ่เราก็ยี่ร่างอันเดียว
เออเอา
แห้งนี่เด้อบ่ได้ยิน
พ่อใหญ่กับเบิดแห้งเลย น้องพ่อใหญ่
เราแห้งหลาย
มันเว้าแห้งบ่ได้เราเคยฝึกมาเว้าคอย
อืม
เพราะว่าออกจากบ้านไปเว้าคอยตลอดนะ
ยินบ่ล่ะ
ว่าซั่นสิได้ยิน
คือยังเกิดบ่ทันโดนซั่นดอก
ไอ้ยินสิได้ยินคันเว้าแห้ง
ทับอยู่มาทับอยู่บ่
ตัดไปดิ
เห็นอยู่เห็นมาก็ได้
มีแต่คนต่อต้าน
ว้า
อืม
ฟังแต่บ่ทันฟังแต่เดี๋ยวนี้แหละว่าติ เอาตะปูมาเสียบอยู่บ่ให้ล้านหูมันน่ะ
อย่าว่าฮู้ ห้ามว่าฮู้
อยู่ดอกเพิ่นเอาไฟผูกอยู่
หูยังก่อน
โอ้ยอาจจะมันสอแฮงดอกเว้ย
อืม
สั่นตัวกันเว้าเรื่องหูตึกไปเด้อ
อ่า
เขาก็ซื้อซั่นล่ะนายสร้างตีไปซื้อในเด้อ ดินลงหลุมมายากหมู่เจ้าบ่ได้ยากข่อยเด้
แข็งแรงเด้อแข็งแรงเด้อ
เออ
เอามาจับ
มีหอดหมอ
เสียบได้
เฮ้ย
ไอโย
อยู่ไว้ในเด้ออยู่ไว้ในเด้อ
ไปไหนกันแท่นเสียงหาง
หางสิไปทางไหน
สาธุ
ต้นกลางมันล่มไปทางใต้อยู่
แล้วต้นปุ่นไป
คนลงไปหาเขาบ่ได้ยังนี่
ใหญ่เนาะ เจ้านั่น เกี่ยวไปแล้วล่ะน้อย
ตายแล้ว
ตายแล้วก็เบิดตัวในตะค่ารถเกี่ยว
เป็นหนังยังบ่พากันเกี่ยวอีก
มันขี้เขา
ไปเกี่ยวที่บ้านเพิ่นกินจนงอกงอก
โอ้คือปานหยังนี่ นี่ก็เจ้ารถเกี่ยวคือกัน
โอ้หลาย
หัวก็เกี่ยวแล้วซุมื้อนี้
เป็นเกี่ยวเองที่บ้านเพิ่นขึ้นมิดทงเกี่ยวอยู่งอก
เกี่ยว
ไปหาไสก็บ่มีคนเลย
ว่าสิหาหมู่ไปเฮ็ดอยู่นั่นล่ะ
บ่แน่ บ่แน่
ข้อยก็ว่าสิหาหมู่ไปเฮ็ดนั่นล่ะ
ดีคือกัน แต่ก็จะตั้งสูงหลายแต่งราคาเกี่ยวกัน
โอ้
700หรือ600อยู่นี่
พูดเหรอว่าไง
มื้อนึงนะบ่
บ่
กาเกี่ยวบ่ติ
โอ้ยรถนั่นผู้มื้อนี่แล้วก็สิเว้ากันได้
โอ้ย500-600มีผู้จ้างเกี่ยวเฮาละเกี่ยวแม่มันโลด
ต้องเว้ากันได้
อยู่แถวร้อยเอ็ดนั่นได้เกี่ยว500 600นี่ถือว่า
ดีแล้ว
รถมันหลาย
เพราะรถมันหลายเด้ เอาหลายเจ้าก็บ่ได้เกี่ยว
มาจอดอยู่เฮียนจองกันหกคัน
เกี่ยวเขาบ่ว่ารถไหลเด้
อันนี้ก็
ว่าเด้อมันหลาย
บ่ยากกว่าไปเกี่ยวให้แน่บ่นี่ก็ให้1,000บ่ว่า
ไปขึ้นให้เขา
มันก็เป็นที่ละบาทนี่
อย่างน้อยมันโง่มาถามดอก
พัน
บาท
เกี่ยวไว้เอา12
เป็นบ้านเด้
มันก็ไปตัวบ่ทีมันสิอยู่
อยู่บ่คนบัด
ไปเรื่อยๆ
เขาย่องนี่บ่
อ๋อ
บ่แม่นบ่
นี่จะดิน
เอาไว้กองกับ
มันสิหูสิตาหมู่นี่ล่ะว่า
บ่แม่นบ่
บ่
แม่นแม่น
ตอนนี้เอามันไปอยู่ชมกินเย็นนี่เถอะเนาะ
เออ
มันเอา
มันเอา
ก็ปลูกให้แน่
เด็กคือเฒ่าหลาย
เขาอันนี้ พริก ย่างหาอยู่พุ่น
ไปหาแม่ยิงบ่เอิ้นก็ไปปลูกให้จักเที่ย
มาใจเด้อต้น
โอ้ยมันเพียงแต่สร้างคือบ่ถมโลดตีนมัน
เอา เอามาพร้อมกัน ยกคำพูด กัน
เอาไปไป
ไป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  ไปไปเรื่อย
น่าจะคนลงไปลึกๆพุ่นเนาะมันเพียงเอว
จะพาหมุนนายช่างมาวิ่ง มันใจ